เคยไหมครับที่รู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่กลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ มองไปทางไหนก็เจอแต่ผืนน้ำสุดลูกหูลูกตา คลื่นลูกแล้วลูกเล่าซัดเข้ามาไม่หยุดหย่อน บางครั้งก็สงบนิ่ง บางทีก็บ้าคลั่งจนน่ากลัว คุณมีเพียงเรือลำเล็กๆลำหนึ่งกับความหวังที่จะไปให้ถึงฝั่งฝัน ในโลกของการลงทุนก็ไม่ต่างกันเลยครับ มหาสมุทรผืนนั้นคือระบบเศรษฐกิจโลกที่เชื่อมโยงกันทั้งหมด และเรือลำน้อยก็คือพอร์ตการลงทุนของเรา คนส่วนใหญ่มักจะก้มหน้ามองแค่ปลาที่ว่ายวนเวียนอยู่รอบเรือของตัวเอง สนใจแค่หุ้นตัวนั้นจะขึ้นไหม กองทุนตัวนี้จะลงหรือเปล่า พวกเขากำลังมองแค่ภาพเล็กที่อยู่ตรงหน้า เหมือนชาวประมงที่สนแค่ว่าวันนี้จะจับปลาได้กี่ตัว แต่มีนักเดินเรืออีกกลุ่มหนึ่งที่ทำในสิ่งที่แตกต่างออกไป พวกเขาเลือกที่จะเงยหน้าขึ้นมองฟ้า อ่านทิศทางลม สังเกตการเคลื่อนตัวของหมู่เมฆ และสัมผัสถึงกระแสน้ำอุ่นน้ำเย็นที่ไหลผ่านใต้ท้องเรือ พวกเขาสนใจภาพที่ใหญ่กว่านั้น ใหญ่กว่าเรือของตัวเอง ใหญ่กว่าอ่าวที่ตัวเองคุ้นเคย พวกเขาสนใจมหภาค ลมที่พัดมาอาจจะเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก หมู่เมฆที่ก่อตัวอาจจะเป็นความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่กำลังจะประทุขึ้นในอีกซีกโลกหนึ่ง กระแสน้ำที่เปลี่ยนทิศอาจจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่กำลังจะเข้ามาพลิกโฉมอุตสาหกรรมทั้งใบ การมองเห็นและเข้าใจพลังอันยิ่งใหญ่เหล่านี้ คือหัวใจดวงแรกของการเป็นนักลงทุนสาย Global Macro เมื่อคุณเข้าใจแล้วว่า ลมจะพัดไปทางไหน คลื่นจะถาโถมมาจากทิศใด คำถามต่อมาคือ คุณจะจำกัดตัวเองให้อยู่แค่หน้าน้ำหน้าบ้านจริง ๆ หรือ ทำไมต้องปักหลักอยู่แค่ในอ่าวไทย ในเมื่อมหาสมุทรแปซิฟิกอาจมีฝูงปลาที่ชุกชุมกว่า ทำไมต้องทนกับพายุที่กำลังตั้งเขาในทะเลจีนใต้ ในเมื่ออีกฟากของโลก ทะเลแคริบเบียนอาจมีท้องฟ้าที่สดใสและสายลมที่อ่อนโยน นี่คือหัวใจดวงที่สอง ทั่วโลก มันคือการเปิดใจยอมรับว่าโอกาสไม่ได้ผูกติดอยู่กับที่ที่คุณเกิด หรือที่ที่คุณยืนอยู่ แต่มันกระจายตัวอยู่ทั่วทุกมุมโลกเหมือนดวงดาวบนท้องฟ้า การมองแบบนี้มันปลดปล่อยคุณออกจากพันธนาการของความคุ้นเคย และมอบอิสรภาพในการแสวงหาดินแดนแห่งผลตอบแทนที่ดีที่สุด และเมื่อคุณมีทั้งแผนที่ดาวและเข็มทิศแล้ว สิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้คือกลยุทธ์ในการเดินเรือ เรือของนักลงทุนสายนี้ไม่ได้มีแค่ใบเรือสำหรับรับลมแห่งการเติบโตอย่างหุ้นเพียงอย่างเดียว แต่พวกเขามีเครื่องมือที่หลากหลายเพื่อรับมือกับทุกสภาพอากาศ พวกเขามีสมอเรือที่แน่นหนาอย่างพันธบัตรเพื่อยึดเรือให้อยู่นิ่งในวันที่คลื่นลมแปรปรวน พวกเขามีเข็มทิศที่แม่นยำอย่างการลงทุนในสกุลเงิน เพื่อนำทางและฉวยโอกาสจากความแข็งค่าอ่อนค่าของแต่ละประเทศ และพวกเขายังมีเสบียงสำรองอย่างสินค้าโภคภัณฑ์ เพื่อเป็นหลักประกันในยามที่เกิดวิกฤตการณ์ไม่คาดฝัน พวกเขาไม่ได้เดิมพันกับเครื่องมือชิ้นใดชิ้นหนึ่ง แต่ใช้เครื่องมือทุกชิ้นประสานกันอย่างชาญฉลาด เพื่อให้เรือของพวกเขาล่องไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ไม่ว่าจะเจอแดดออกลมสงบ หรือพายุโหมกระหน่ำก็ตาม แต่คุณรู้ไหมครับว่า เครื่องมือที่สำคัญที่สุดไม่ได้อยู่บนเรือเลยสักชิ้น มันอยู่ในใจของกัปตันผู้ถือหางเสือ มันคือสติที่จะมองเห็นภาพรวมโดยไม่ตื่นตระหนกไปกับคลื่นลมเฉพาะหน้า คือปัญญาที่จะวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาลเพื่อมองให้เห็นถึงแก่นแท้ของความเปลี่ยนแปลง และคือความกล้าที่จะตัดสินใจกางใบเรือในทิศทางที่คนอื่นอาจมองไม่เห็น การลงทุนแบบ Global Macro จึงไม่ใช่เทคนิค แต่เป็นปรัชญา มันคือการฝึกฝนตัวเองให้มองโลกตามความเป็นจริง ยอมรับในความไม่แน่นอน และเรียนรู้ที่จะเต้นรำไปกับจังหวะของจักรวาลการเงินอันกว้างใหญ่ วันนี้ลองหลับตาแล้วถามตัวเองดูสักครั้ง เรือของคุณหน้าตาเป็นแบบไหน คุณกำลังก้มหน้ามองแค่ปลาที่อยู่ข้างเรือ หรือเงยหน้าขึ้นมองหมู่ดาวและทิศทางลม และที่สำคัญที่สุด กัปตันในใจของคุณพร้อมที่จะออกเดินทางในมหาสมุทรที่ไร้พรมแดนนี้แล้วหรือยัง